องค์จักรีสมภพบรรจบสมัย ขวัญชาวไทยบดินทร์ปิ่นสยาม พระทรงฉัตรปกประเทศทั่วเขตคาม สง่างามเกริกไกลในสากล พระบุญญาหนุนประชาข้าพระบาท ทรงเปรื่องปราดราชกิจพิสิทธิผล รอยพระบาทยาตราทั่วสกล ทรงกมลผองไทยพ้นภัยพาน ศาสตราชาทำลงทรงรักษา ทุกโครงการช่วยประชาทรงสืบสาน จิตอาสาสร้างสังคมอุดมการณ์ พระราชทานทรงพัฒนา ทั่วธานี ขอไตรรัตน์เทิดไท้มหาสวรรค์ พระทรงทันคุณอนันต์บรรเจิดศรี เสวยราชจำรัสพิพัฒวี เทิดภูมิมิ่งขวัญ นิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา และคณะสมาชิกวุฒิสภา